สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ อ่าคลิปนี้มาพร้อมกับเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็กแข็งเหล็กเหนียวเหล็กต้านสนิมครับ มาพร้อมกับซอง Kydex ลาย Kevlar ครับสวยงามมากด้ามจับไม้พยุง อ่ะไซส์นี้เป็นไซส์พิมพ์พิมพ์นิยมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับ Chipper Steel สวยงามมาก ด้ามไม้พยุง นี่ครับ สวยงามมากมาแนวแนวทิ้งผิวไฟนะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำมันครับความยาวของใบมีดอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้วสันหนา ห้า มิลครับ ปาดผิวผิวไฟนี่ด้านซ้าย ด้านขวาสวยงามไม่มีเลอะนะครับด้ามจับก็สวยครับนี่มีเว้าตรงท้ายด้ามเอาไว้ล็อกอุ้งมือครับสวยงามมากครับ ไซส์นี้ไซส์พิมพ์นิยมเลยนะครับเนี่ย ไซส์พิมพ์นิยมเลย สวยงามมากๆครับ ดูพร้อมซอง Kydex นี่ครับ อ่ะดูกันชัดๆช้าๆนะครับ สวยงามมากเห็นไหมครับ ตัวนี้ฟันไม้เนื้อแข็งได้สบายเลยนะครับ คมหวานเจี๊ยบเดี๋ยวทดสอบคมให้ดูครับ อันนี้นะครับเศษกระดาษนะครับ คมหวานมาก มามาฟังราคากันนะครับ ราคา ชุดนี้ปกติขายอยู่ที่ สามพัน บาทพร้อมส่งนะครับแต่สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้จัดไปเลยครับราคา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านั้นนะครับคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ฉลองช่องใหม่นะครับใครสนใจทักทายมาได้ครับ สองพัน ห้าร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางอ่าดูมุมนี้กันบ้างมุมนี้ดีกว่าสวยอ่ะ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจทักทายมาได้ครับสวัสดีครับ